หนึ่งนาทีกับกปถ
การขับรถในฤดูฝน หากผู้ขับขี่จำเป็นต้องขับรถผ่านเส้นทางที่มีน้ำท่วมขังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยให้ขับรถอย่างช้าๆ และห้ามหยุดรถ ทั้งนี้ระดับน้ำที่สามารถขับผ่านไปได้ต้องสูงไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตร ใช้ความเร็วไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ควรรักษาความเร็วโดยใช้ความเร็วต่ำ และหลังจากขับรถผ่านเส้นทางที่มีน้ำท่วมไปแล้วควรจะต้องตรวจสอบการทำงานของระบบต่างๆด้วย โดยเฉพาะระบบเบรก โดยเหยียบเบรกเบาๆ เพื่อตรวจสอบการทำงานของเบรก ตรวจสอบการทำงานของแตร ตรวจสอบระบบไฟส่องสว่างของรถยนต์ และตรวจสอบการผ่อนแรงของพวงมาลัยด้วย หากพบอาการผิดปกติ ควรนำรถเข้าตรวจสอบจากช่างที่มีความชำนาญ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม